อืม อืม เออฮะ ป้าคะนี่อะไรกัน นี่เธอสองคนน่ะไม่มีทางทำงานเสร็จเรียบร้อยหรอกนะ ถ้าเธอใช้ครกกับสากน่ะมันต้องใช้เครื่องสิรู้ไหม
โอ้โหป้าคะพวกเราลืมไปเลยค่ะ
นี่ไม่เอาแล้วนะเริ่มทำงานได้แล้วอย่าให้หลานป้ารอนานเลยนะ ทำให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงด้วยล่ะโอเคไหม เดี๋ยวป้าเนี่ยจะออกไปรอข้างนอกก็แล้วกันโอ้ว้าวป้านี่ฉลาดมากๆเลยนะคะหนูขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากนะคะป้า
เร็วๆเข้าสิ รีบๆทำสิเร็วๆเข้านะ
อย่ารีรอเลยเหอะ
ดูลารีนี่ปากดีจริงๆเลย จะไปที่ห้องเก็บของทำไมเหรอฮะ
คือว่าหนูไม่ใช่
อ๋อแสดงว่า เธอเอาของที่ขโมยมาเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ในนี้เหรอ
หนูไม่ใช่โจรนะคะป้าเลิกกล่าวหาหนูได้แล้วนะ
ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่ใช่โจรแล้วเธอเนี่ยจะมาทำไมเธอมาขโมยของอย่างนั้นเหรอ
นี่ป้าจะบ้าหรือไงอ่ะพูดอะไรไร้สาระอยู่ได้นี่มันบ้านของป้าหนูนะหนูไม่ต้องขโมยอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมคะ ในห้องนี้ไม่ได้จะมีสมบัติอะไรให้หนูขโมยสักหน่อย หนูก็แค่มาเดินเล่นแล้วทำไมป้าต้องพูดแบบนั้นด้วย
อันนี้นี่ดูลารี ฉันก็แค่ล้อเล่นนะ นี่ฉันน่ะมีของขวัญมาให้กับเธอด้วยนะเอามานี่มาฉันมีตุ้มหูใหม่มาให้เธอด้วย มาเดี๋ยวฉันพาไป
ฮะ จริงเหรอป้า เอ๋ยดีจังเลย
มาสิมา
ป้านี่เดาทางยากจริงๆ
รากินี สองคนนั้นทำเสร็จเร็วขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ
<laughs> เธอสวยมากเลยอ่ะ
เธอสวยเหมือนกันเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะเธอประหม่าไหม
ประมาทสิ
<laughs> ฉันก็เหมือนกัน
ดูระดี ไหนบอกว่าพวกนั้นไม่มีทางทำทันไงล่ะแล้วยังไงล่ะฮะ
คือป้าสองคนนั้นก็ทำไม่เสร็จนะหนูเช็คดูแล้ว
แล้วนี่ไปเอาตุ้มหูมาจากไหน ใครเป็นคนให้แกฮะ ป้ารู้นะว่าใครให้ตุ้มหูนั่นกับแกดูรี แล้วก็รู้ด้วยว่าใครช่วยรากินีกับสีติ
เธอสองคนเนี่ยสวยมากเลยนะ ขอให้พระเจ้าเมตตาจ้ะ อันนี้ขอให้ทั้งสองคนโชคดีโอเคเร็วเข้าอย่ารีรอเดี๋ยวสองหนุ่มเนี่ยเขารอแย่แล้วนะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอให้โชคดีจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ โทษทีนะเรวตี
นี่เรามาสายจนได้ทั้งที่เตรียมตัวขนาดนั้น
ใช่อนุรักษ์ส่งข้อความมาเขาบอกให้เรารีบนะพวกเขารอไม่ไหวแล้วนะ
มาเถอะเร็วเข้าโอ้นั่นไง
โอเค ฮะ
ไปเร็ว
สีติ
มีอะไร
พี่อนุรักษ์
หืม
มันสวยนะสีติจะชอบมันไหมอะ
ใช่สวยมาก
ตอนนี้ฉันเนี่ยคิดอะไรออกแล้วล่ะนะ
ไม่นะไม่เธอน่ะชอบคิดอะไรที่แผลงๆอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ดีเลยนะนั่นน่ะไม่มานี่เลย
นี่ไม่ว่ายังไงนะฉันก็อยากจะให้อนุรักษ์กับวิษณุเนี่ยรู้ว่าฉันคิดอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เก่งจะตายไป
เหรอเธอจะทำอะไรอ่ะ
คอยดูก็แล้วกัน
พี่อนุรักษ์โทรไปหาสองคนนั้นถามว่าทำไมถึงนานนัก
ฉันส่งข้อความหารากินีแล้วแต่ว่ายังไม่ตอบเลยอ่ะ ไม่รู้ทำไมถึงนานนัก
นี่เธอทำอะไรเนี่ย
นี่มานี่มา
อะไร
ฉันส่งข้อความให้อนุรักษ์แล้ว
ข้อความเหรอ เขาได้หรือยัง โอ้ได้แล้วเขากำลังเช็คอยู่
ขอโทษทีนะ แม่ให้เราทำงานมากเลยที่บ้านเราคงไปไม่ได้หรอก คุณสองคนสนุกกันได้เลย
โถ่เอ้ย ที่เราพยายามมาเสียเปล่าหมดเลย
ฉันสั่งเค้กโปรดของรากินีไว้ด้วยสิโถ
สองคนนั้นน่าเสียใหญ่เลย
ดูสิอยากจะเจอเรามากสินะเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพี่
เฮ้ย สองคนนั้นหล่อนะว่าไหม
หนุ่มโสดแล้วก็หล่อด้วย เพราะว่าสองคนนั้นนั่งเหงาก็คงจะโสดน่าดูอะ
พอแล้วนะรากินีไปกันเถอะสองคนนั้นอยากจะเจอเรามากแล้วนะ
นี่
ไปกันเถอะนะ
นี่มาธนาบ้าหรือไงเราจะต้องสนุกกว่านี้สิสีติ
แต่ว่า
นี่มาธนาฉันว่าเธออยากจะเจอวิษณุมากกว่าเขาอยากจะเจอเธอซะอีกนะเนี่ย
เราไปนั่งกับเขาดีกว่าไหม
คงจะดีนะ มาธนา
วันนี้โถเอ้ย
อันนี้
สวัสดีค่ะ
ไง
ฮัลโหล
อันนี้
นี่เงียบนะเงียบเงียบ
นี่สองคนนั้น
เดี๋ยวพวกนั้นสิว่าจะทำอะไรอะฮะ
เราเข้าไปหาเขากันเถอะ
นี่เดี๋ยวมาดูกันก่อนเถอะนะ
รอเพื่อนอยู่เหรอคะ
คือคงไม่มาแล้ว
ถ้าจะนั่งก็นั่งสิ
ฉันจะต้องไปสั่งสอนหน่อยละ
นี่รอก่อน ฉันโจตีนี่เพื่อนฉันเนี่ยฮะ
เพราะนะ เธอชื่อเพราะดี เราขอตัวก่อนนะ
ไปเถอะพี่อนุรักษ์
อันนี้ เรามานั่งด้วยแล้วอะจะรีบไปไหนกันล่ะเนี่ย
ขอโทษด้วยนะ
ฉันว่าเธอต้องรอใครอยู่แน่ๆเลย
ฉันรอสีติฉันไม่คิดว่าสีติจะมาแล้วล่ะงั้นฉันไปก่อนนะ
แล้วไงล่ะเรามาแล้วนี่เนอะเนี่ยฉันอยู่นี่แล้วไงล่ะ
ไปเถอะพี่อนุรักษ์
นี่จะไปทำไมอะนั่งก่อนสิ
นั่งก่อนสิ นั่งสิ
ฮ่านั่นสองคนนั้นมาแล้ว โอเควิษณุ
ว่าไงพี่
สองคนเนี่ยอยากจะให้เรานั่งด้วยเราก็นั่งด้วยสักหน่อยดีกว่าว่างั้นไหมโอเคนะ
ก็ได้ก็แล้วแต่พี่เลย
อ๋อ
รากินีกับสีติมาแล้วสองคนนั้นแกล้งเราอยู่เราจะสั่งสอนพวกนั้นคืน
อันนี้อะไรกันน่ะเรานั่งอยู่ตรงหน้าแล้วนะจะส่งซิกกันทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
อ๋อไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือผมเขียนเบอร์โทรนะคุณจะเอาหรือเปล่าล่ะ ว่าอย่างไง
เอาสิเอาอยู่แล้วล่ะ คุยดูนะ
ก็คุณก็สวยดีนะแต่งตัวแบบนี้ใช้ได้เลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ใส่เดรสแล้วก็ดูสวยมากเลยล่ะ
อืม อืม
ใช่สวยมากเลยสวยมาก
บอกหน่อยสิว่าคุณหนาวไหม
อ๋อ เออคือนิดหน่อยอะฉันหนาวขอเสื้อคลุมหน่อยได้มะ
อ๋อได้เลยได้สิเดี๋ยวถอดให้
มีให้เสื้อกันด้วย
เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อให้กับคุณนะ
วิษณุอย่าถอดเยอะเกินไป
ไม่พี่อนุรักษ์เขาหนาวอยู่นะ
อืมขอบคุณนะ
วิษณุน้องรัก แล้วนายไม่หนาวบ้างเหรอ
ไม่หรอกพี่ผมไม่หนาวผมเป็นคนเก่งจากบีฮา
อืม
อ๋อใช่ลอนดอนมันหนาวกว่านี้อีกนะ
อะไรนะ
อ๋อเปล่าเปล่า
อ๋อโอเคงั้นก็พูดมาเลย
<laughs> เอาช่างเถอะไม่เอาเบอร์อย่างนั้นเหรอ
โอ้เอาสิ
งั้นก็จดเอาไว้เลย
อืม
อืม
9 8
โอ้
เขียนต่อสิ32อ่ะ
เฮ้ย 32เหรอ
ใช่เขียนต่อเลยนั่นเบอร์รองเท้าฉันเองล่ะ
อยากโดนรองเท้าตบหน้าหรือไง
ไปออกไปได้แล้วนะไปไปจะไปไหนก็ไป
ไปสิ
ไปเลย
กล้าดียังไงเนี่ยมาใส่เสื้อนี่ของ
นี่
นี่ลุกขึ้นเลยนะเร็วเข้า
วิษณุ ไปเลยนะ
เร็วเข้าสิ
รีบออกไปเลย
เอ้ย
รากินีใจเย็นก่อน
นี่เงียบเลยนะฉันจะจัดการกับคนที่หลังคอยดูสิฮะคอยดูนะ นี่ทำไมจะต้องโวยวายด้วยนี่อย่างโง่หน่อยเลยนะอย่ามากวนประสาทฉันหน่อยเลยเข้าใจไหมเธอไปจากที่นี่ซะไม่อย่างนั้นแล้วก็เธอจะได้อับอายแน่อย่างแน่นอนฉันจะไม่ไว้หน้าพวกเธอเลยออกไปเลยเร็วเข้าเลิกบ้านได้แล้ว
ไปเลยไป
เฮ้ย
นี่เธอจะมากเกินไปแล้วนะรู้ตัวหรือเปล่า
รีบลุกไปเลยนะ
นี่ฟังนะตอนนี้เนี่ยคือที่ฉันเบาแล้วเข้าใจไหมฉันเนี่ยยังไม่ได้เริ่มแผลงฤทธิ์เลยด้วยซ้ำไปบอกฉันมาหน่อยสิจะมายุ่งกับสามีของฉันเนี่ยทำไมกันล่ะฮะ
ไม่อายกันบ้างหรือยังไงฮะนี่มันน่าอายมากเลยนะ
รู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะยะ เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านได้แล้วเข้าใจไหมแหมถ้าเป็นปากดีเหรอเนี่ยฮะเรื่องส่วนตัวพวกผู้ชายเนี่ยมันเหมือนกันหมดในโลกนี้เลย
นี่เดี๋ยว เธอเพิ่งว่าพวกเราอย่างนั้นเหรอ
นี่ฟังนะอนุรักษ์คุณจะโดนฉันเล่นงานทีหลังนะฉันจะคุยกับยายนี่ก่อนนะโอเคไหมฮะนี่ฟังนะบอกฉันมาสิมายุ่งกับเขาทำไมกันล่ะจ๊ะ
นี่เธอจะบ้าหรือไงกันเนี่ย
โทษทีนะนี่เธอว่าเพื่อนฉันหรือไงอ่ะ
ก็ใช่นะสิ
นี่
นี่อย่ามาปากดีนะเจอดีแน่
ทำไมล่ะ
นี่อยากโดนตบเหรอเดี๋ยวเจอดีแน่เลยนะฮะ
เฮ้ย ใจเย็นก่อนเดี๋ยว
อย่านะ
นี่กล้าดียังไงฮะน้อยนี่อะไรน้อยนี่นี่
นี่ โอ้ยปล่อยเซ่
นี่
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 พอแล้ว
พอแล้ว
นี่
บ้าไปแล้วหรือ
น่ะ
จริงด้วย
ไงเนี่ย
นี่
ไปไปเลยไป
พอแล้วนะ
พอแล้ว
อย่าไปไหนก็ไปเลย
โอ้ยใจเย็น
พอแล้วรากินี
พอแล้ว
พอแล้วนะรากินี ไหนเอาเสื้อให้เขาไม่ใช่เหรอ
สีติก็เขาหนาวนี่
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วคุณอนุรักษ์คุณให้เบอร์โทรของคุณกับยายหล่อนนั่นไปสินะฮะ
คือเราคิดว่าคุณจะไม่มาก็เลยหาเพื่อนใหม่ยังไงเล่า
โอเค คุณสองคนอยากจะมีความสุขกับเพื่อนใหม่ทั้งที่นัดเราเอาไว้เหรอ เสียดายจังเลยเนอะแผนแตกไปกันเถอะรากินี
นี่รู้ไหมฉันไม่น่ามาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
นี่สีติ
อยากจะกลับอย่างนี้งั้นเหรอ
คุณก็ใช้เวลากับยายพวกนั้นสิโอเคไหมคุณจะได้อารมณ์ดีขึ้นฉันขอตัวก่อน
อ๋อนี่
พี่อนุรักษ์ ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องอะไรมากหรอกนะเราไปหาสองคนนั้นดีกว่านะ โอ้ย
วิษณุพอแล้วนะ ไม่เอาแล้วเราเลิกแสดงละครได้แล้วมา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 
อะไรอะ
ดูนี่สิสีติ นี่ไง คิดว่าเราโง่หรือไงเนี่ย
ฮะ
ไหนขอฉันดูหน่อย
<laughs>
อย่าลองดีกับเราอีกล่ะ
อนุรักษ์ฉันหลอกคุณเพราะว่าฉันรักคุณนะสิ
อันนี้นี่ไงสีติ ผมมีนี่ให้คุณด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะวิษณุ
รักนะ
รักนะเหมือนกัน
มานี่เร็วมานี่
<laughs>
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้พระเจ้า สองคนนั้นไปแล้ว แผนฉันน่ะเสียหมดเลย ฉันรับรองได้เลยนะว่าฉันเนี่ยไม่ปล่อยยายตัวต้นเหตุไปง่ายๆอย่างแน่นอนเลยล่ะ ปวดหัวจังเลยเนี่ยดูราเรมานี่หน่อยสิมานวดหัวให้ป้าหน่อยป้าปวดหัวมากเลย
คืนนี้ มีแสงไฟ แสงเทียนเนียนๆให้ป้า ป้าจะได้อารมณ์ดี
เลิกร้องได้แล้วนะไปบอกบริตให้ซ่อมไฟให้ทีสิเร็วเข้า
<laughs> หนูเป็นคนปิดไฟเองแหละป้า <laughs> หนูน่ะอยากจะดินเนอร์ใต้แสงเทียนดูบ้างน่ะเพราะว่าอาหารมันยังไม่พร้อมแล้วเราก็มาดื่มชากันก่อนดีกว่านะดีไหมคะป้า
เหรอ
ป้าดูน่ากลัวมากเลยในแสงไฟแบบนี้
อะไรนะ ฉันน่ากลัวอย่างนั้นเหรอ
ไม่ป้าสวยมากเลย
แล้วไป
งั้นเรามาดื่มชากันเถอะนะเอางี้นะป้าหนูว่าลูกชายป้าน่ะเขาคงกำลังสนุกกับเมียของเขาอยู่แน่เลยล่ะเนอะ โรแมนติกหวานฉ่ำกันสนุกสนานกันจนลืมป้าเลยนะเนี่ยแล้วก็คงจะจับมือกันด้วยนะแบบนี้
นี่ ปากมากอยากดินเนอร์นักสินะนี่มาทำชาฉันหกใส่มือฉันอีกเนี่ยฮะ
เฮ้ยหนูไปดีกว่า
โง่จริงเชียว
นี่ไม่มีใครจะสนุกกับดินเนอร์แสงเทียนได้ตลอดเวลาหรอกนะ ถ้าจะทำแบบนั้นต้องใจอ่อนเยาว์ คนที่มีแต่ความเกลียด ทำไม่ได้หรอกนะ
เลิกพูดพล่ามมากได้แล้ว
อะไรเรวตี ฉันคุยกับสามีฉันอยู่นะ เขาฝากทักทายเธอด้วย เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าหลานๆทำอะไรอยู่
ป้าคะป้าห่วงลูกๆอยู่เหรอ หนูว่าสองคนนั้นน่ะ คงไม่ใช่ไปแค่ดินเนอร์กันหรอกนะพวกเขาน่ะหลอกเราด้วย
นี่อย่าคิดมากเกินไปสองคนนั้นน่ะคงจะไปดินเนอร์กันนั่นแหละนะ
สีติ ที่นี่ดีมากเลยนะ
ใช่มันสวยมากเลยล่ะ วิษณุเธอสั่งอาหารสิ
ไม่คุณนั่นแหละสั่งอยากกินอะไรก็สั่งเลยนะเดี๋ยวผมกินกับคุณเอง
เออเออ
อ๋อรากินีจะกินอะไรเหรอ
อนุรักษ์ฉัน ไม่รู้ว่าคนสั่งอะไรกันบ้างนะที่นี่จะสั่งอะไรก็สั่งเลยนะ
ได้เลย เออ งั้นอ่ะผมสั่งสลัดนะคุณกินด้วยไหม
สลัดเหรอ
ใช่กินด้วยไหมเอาไหม
สีตี้เราคุยกันหน่อยไหม
อะไรล่ะ
สีตี้คุณรู้ว่าผมทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรใช่ไหม
อือฮึ
แต่ผมกำลังเจอปัญหาอยู่นะสิ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะมีอะไรเหรอ
นี่ฟังนะสีตี้ทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าคุณช่วยผมนะ
อืม
หวังว่าผมจะได้กลับไปทำงานอีกไม่นานเหมือนกันนะ
อ๋อใช่คุณบอกว่าคุณอยากจะคุยกับผู้รับเหมานี่นาได้ยินว่ามีปัญหาเรื่องปูนใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ
อ๋อใช่ผมคุยแล้วล่ะผมบอกให้ลูกน้องทำงานต่อได้เลยคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร
โอ้ตาย ปูนเครื่องจักรงาน พวกนี้นี่บ้ากันหรือยังไงนะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยตอนดินเนอร์แบบนี้
ขอบคุณ
นี่อะไรเนี่ยมีแต่แครอทหั่น ไหน อ๋อ นี่แครอทหั่นราคา270เลยเหรอ
รากินีนี่ร้านอาหารนะก็ราคาอย่างนี้แหละใจเย็นนะ
แครอทแพงขนาดนี้เนี่ยฉันซื้อได้กิโลหนึ่งเลยนะเอามาทำอะไรกินกันเองก็ได้
ฮะมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โทษทีผมลืมเช็คราคา
ไม่เป็นไรนะเราจะได้ปลูกแครอทด้วยกัน เราจะได้เอาไปแจกชาวบ้านด้วยไงแบบนั้นน่ะดีไหมล่ะ
แล้วสีติล่ะ
ผมก็จะป้อนแครอทให้สีติ
ก็ดีนะแบบนั้นน่ะ
โอ้ตาย นี่มาดินเนอร์แสงเทียนแบบนี้แต่ว่าคุยเรื่องปลูกแครอทกันเนี่ยนะเนี่ยคิดได้ยังไงกันนะ โอ้ยหนุ่มสาวพวกนี้ช่างไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะเนี่ย เราจะต้องหาทางช่วยอะไรแล้วล่ะแต่ว่ายังไงดีนะ นี่
อะอะ
เดี๋ยวนะ
อะอะไรครับ
คือว่ามา
อ๋อ
อันนี้
เออเออ เออ
ศรีติกินนี่สิกินเลย
แครอท
มันหวานนะ
แครอทมันหวาน แล้วกินมะเขือเทศไหม
ฉันสั่งอาหารแล้วล่ะใกล้จะมาแล้ว
อืม